วิธีการเอาไอคอน zoom มาไว้หน้าเดสก์ท็อปนะคะ หน้าเดสก์ท็อปรกมาก ตอนแรกเราอาจจะต้องค้นหาก่อนไปที่แว่นขยาย แล้วเราพิมพ์คำว่า zoom เราจะเจอแอปมันนะคะ พอเราเจอแอปมันแล้วเนี่ย ให้เราคลิกขวา แล้วก็มันน่าจะมีเอ่อมันจะมี pin to taskbar ด้วยนะคะ ก็คือปักหมุดไว้ที่เนี่ยค่ะ ที่ด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ แต่ว่าอันนี้เฟิร์นเอ่อเหมือนเฟิร์นติดตั้งไปแล้วอะเอาเอาไปเอาไปไว้หน้าเดสก์ท็อปแล้วมันก็เลยมีแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าตอนแรกยังไม่มีหรอ เดี๋ยวลองลบก่อนก็ได้ค่ะ อ่ะ สมมุติว่าตอนแรกยังไม่มี เราก็พิมพ์ zoom แล้วก็ uh, open file location เดี๋ยวนะคะ ทำยังไงแล้วนะ ลืม <laughs> อ๋อ อยู่นี่ uh, open file location แล้วก็คลิกขวา แล้วก็น่าจะมี send to send to desktop ค่ะ send to desktop นะคะ อันนี้มันก็จะไปอยู่ที่หน้า desktop เราเลย อ่ะ นี่ไง มาแล้วนะคะ มาแล้ว แต่ถ้าอยากให้มันมาอยู่ตรงข้างล่างนะคะ ตรงนี้ taskbar taskbar นะคะ ก็ อ่ะ เหมือนที่เฟิร์นทำเมื่อกี้นี้นะคะ พิมพ์ zoom แล้วก็คลิกขวา แล้วก็ pin to pin to taskbar นะคะ มันก็จะมาอยู่ตรงเนี้ยค่ะ แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ